ทหารจับ 5 ชาวจีนลอบข้ามเมียวดีมาแม่สอด เมียนมานัดส่งเหยื่อค้ามนุษย์ 61 คนวันนี้ ตากทหารจับชาวจีน 5 คนลอบข้ามเมียวดีมาแม่สอด ไม่มีหนังสือเดินทางขณะที่ทางการเมียนมานัดปล่อยตัว 61 ต่างชาติเหยื่อแก๊งคอนกลับประเทศ โดยปล่อยตัวผ่านทางไทยวันนี้หลังเลื่อนนัดจาก 29 มกราคม โดยไม่ระบุสาเหตุ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหาร โดยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอด จังหวัดตากตำรวจสภ.แม่สอด ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด กำลังลาดตระเวนบริเวณบ้านวังแก้วหมู่ที่ 4 ต.แม่ป่าอำเภอแม่สอด ได้ตรวจพบบุคคลสัญชาติจีน ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาเขตไทย จำนวน 5 คนขณะกำลังเดินอยู่ริมถนนฝั่งไทย จึงแสดงตัวเข้าไปสอบถามว่าทราบว่าไม่มีหนังสือทางใดๆ จึงควบคุมตัวชาวจีน 5 คนมีชื่อดังนี้ 1 มิสเตอร์ฮงเวนอายุ 29 ปี 2 มิสเตอร์ซองฮองอายุ 22 ปี 3 มิสเตอร์ลีจิอายุ 21 ปี 4 มิสเตอร์ลีฮองอายุ 28 ปี 5 มิสเตอร์แยงของอายุ 34 ปี จึงนำตัวทั้งหมดส่งตม.ตาก สอบสวนเบื้องต้นโดยชาวจีนทั้งหมดให้การว่าได้ทำงานอยู่ในจังหวัดมิวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอด และที่ลักลอบข้ามมาต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศจีน จึงได้ลักลอบเดินข้ามแม่น้ำเมยมายังฝั่งไทย จากนั้นจึงนำตัวส่งพันตำรวจโทสรายุทธคงทองรองผู้กำกับ สอบสวนสภ.แม่สอดควบคุมตัวดำเนินคดี มีรายงานข่าวจากกองกำลังพิทักษ์ประชาชน BGF ของพันเอกมองชิตูเลขากองกำลัง BGF ได้ประสานมาทางประเทศไทยอีกว่า ในวันที่ 31 มกราคม 2568 ฝ่าย BGF และทางการเมียนมาจะส่งตัวบุคคลต่างชาติที่เข้าข่ายการถูกหลอกลวง และการค้ามนุษย์ ในจังหวัดมิวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาที่ได้รับการช่วยเหลือจากกองกำลัง BGF ในฝั่งเมียนมาและขอส่งตัวกลับมาประเทศไทย เพื่อเดินทางกลับประเทศของแต่ละชาติ โดยจะเดินทางผ่านช่องทางสะพานมิตรภาพไทย เมียนมาแห่งที่ 2 บ้านบางตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ต่อท่าสายลวดอำเภอแม่สอดในวันที่ณ 31 มกราคม 68 เวลา 16.00 จำนวน 61 ราย โดยมีรายละเอียดแต่ละสัญชาติดังนี้ 1. สัญชาติจีน จำนวน 39 ราย 2. สัญชาติคาซัคสถาน จำนวน 1 ราย 3. สัญชาติอินโดนีเซีย จำนวน 5 ราย 4. สัญชาติเอธิโอเปีย จำนวน 1 ราย 5. สัญชาติปากีสถาน จำนวน 1 ราย 6. สัญชาติมาเลเซีย จำนวน 1 ราย 7. สัญชาติอินเดีย จำนวน 13 ราย อย่างไรก็ดีฝ่ายเมียนมาเคยนัดส่งตัวชาวต่างชาติ 61 คนผ่านทางชายแดนจังหวัดตากมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาแต่หน่วยเหนือของทางการเมียนมาที่เมืองเนปิดอร์ได้สั่งให้ชะลอการส่งตัวโดยไม่ทราบสาเหตุส่วนวันนี้จะมีการส่งตัวหรือไม่นั้นความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป